สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม DevilPetChanel นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมใน Ark Survival Evolved ครับผม EP ที่ 9 แล้วนะครับ ก็วันนี้นะผมได้มาเล่นเป็น Dodorex god นะครับผม หรือว่า Oblivion นะครับผม The Embodiment of Darkness นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะผมจะอยู่ใน mod The Mighty King of Ark นะครับผม ก็เป็นตัวที่กากลงมาจากของเดิมหน่อยนะครับผม เพราะของเดิมอยู่ใน mod Anunnaki Genesis แล้ว <laughs> มันเอาออกเฉยเลยนะผมผู้พัฒนานะครับผมมัน ไม่สามารถให้ตัวนี้ ออกมาได้แล้ว ก็ลาจากไอโนนากิไปก็มาอยู่ใน The Mighty แทนนะครับผม ก็เปลี่ยนจากสีแดงนะครับผม เป็นสีม่วงแล้วก็เปลี่ยนจาก รอบๆตัวนะผมจะมี barrier ตอนนี้ไม่มีแล้วนะผมกลายเป็นโดโดเล็กกะโหลกกะลาเป็นตัวหนึ่งนะครับผม ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะผมเพียงแค่มันอมตะแค่นั้นเอง แต่มันจะมาอมตะกับตัวธรรมดานะครับผม ถ้าเป็นพวก mod ไดโนเสาร์เทพ พวกมิดหรือว่าแพนโดล่านะครับผม มันก็จะไม่อมตะ <laughs> ก็โดนฆ่าทีเดียวตายอยู่ดีนะครับผม โอเค ก็ตัวนี้ก็ยังคงมีพลังเหมือนเดิมอยู่นะครับผม ยังคงความเหมือนเดิมเอาไว้ก็คือ เข้าใกล้ศัตรูจะติดสถานะนะครับผม ก็คือเดินช้าแล้วก็ติดพิษนะครับผม ค่าสลบขึ้นแต่ไม่ตายนะครับผม กากกว่าเดิมเยอะ โอเค ก็ค่อนข้างผิดหวังกับตัวนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างบั๊กด้วยนะผม อ้าปากค้างเลยเวลายืนนิ่ง <laughs> แย่ลงมาเยอะเลยอะ่ะ ผมว่าผู้พัฒนาของแอนโนนิกิเขาไม่น่าเอาออกไปเลยนะครับผม โอเค เลิกบ่นและมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป กัดเข้าไปครับผม damage ประมาณ 11 ล้านนะครับผม ท่าขี้ขวาคือพ่นไฟ กด C ก็คือ ยิงลูกไฟนะครับผมสีม่วงลองยิงสูงๆโหหลายลูกอยู่นะ โอเค เดี๋ยวมันอัพค่าพลังไม่ได้นะครับผม เปิดหน้า status ไม่ได้นะครับผม โอเค มา ไอตรงนี้ เอ้า เฮ้ย ลืมปิด ไอ command mod เสกไดโนเสาร์ ไปลุยกันเรื่อยๆนะครับผม ไอตัวนี้พลังไฟไป เก่งกับตัวธรรมดานะผม เราสู้ตัวเทพไม่ได้นะผม กระโดดได้ปะวะ กระโดดไม่ได้นะผม ต้องว่ายไปช้าๆ โอเค ก็เผื่อผมลืมให้ดูเลือดป่ะ โอ้ยไดโนเสาร์ใต้น้ำเยอะว่ะ ใต้น้ำทำอะไรได้บ้างอะกัดได้อย่างเดียว แต่เหมือนก็จะกัดไวอยู่นะครับผม กัดเข้าไป ข้างหน้านี่ตัวอะไรเนี่ย ข้างหน้าของ Forward นะ อย่าไปยุ่งกับมัน มันเป็นตัวบอสนะผม เราสู้มันไม่ได้หรอก โอเค กดซีตูมกดซีโคตรกากเลยครับผมแสนเดียว เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด เป็นโดโดเล็กสีแดงจาก mod ฟอร์เบอร์อีกเช่นเคยนะผมก็สู้โอ้ยแวมไพร์หลอดด้วยโอ้โห เถื่อนเหลือเกินแถวนี้เราเก่งกันไดโนเสาร์ทั่วไปนะผมฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งกับมัน เราสู้มันไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็จะมีศึกท้ายคลิปด้วยนะครับผม แต่อาจจะไม่ได้โหดเวอร์วังนะผมอาจจะเป็นพวกไดโนเสาร์ธรรมดานะผม ถ้าเกิดเอาตัวเทพมาตายสถานเดียวนะไอตัวนี้ โอเคเฮ้ยไดโนเสาร์เกิดเยอะอยู่นะเนี่ยนี่จับแม่งเลยนะผม ชื่อก็บางทีอาจจะไม่ขึ้นบ้างเล็กน้อยนะผมเอ้ยลิงของไอโนนิเกะนะผมลิงพิกมี่เฮ้ยน้ำตกสวยว่ะ เออช่างมาเถอะสไปโนบิทจัดแม่งเลย โอ้โห Dragon Emperor Dark Side นะไอตัวนี้ก็ยิ่งอย่าไปยุ่งเลยนี่โหดสุด เราจับไอตัวข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร ข้างหน้าบาฮามุด Dragon Emperor เอาเข้าไป มึง อย่าได้ตีโดนมันเด็ดขาดนะผม ห่างไว้ห่างไว้เรามาเอาไอตัวธรรมดาดีกว่าครับผม เก่งกับตัวกากเนี่ยแหละครับ โอ้โคตรแหลกเลยว่ะอยู่ใกล้ๆพวกนี้แล้วแหลกมากเลยว่ะพลังมันสะพรึงมาก โอ้ตรงนี้ยิ่งแหลกเลยเนี่ย ไดโนเสาร์เยอะนะผม กัดไปนะผมชื่อหายไปบางที พ่นไฟแม่งเลยนี่กวาดลาน เริ่มเยอะแล้วตรงนี้เริ่มเยอะแล้ว ไม่นิ้วอ่ะเดี๋ยวผมใช้ auto click เอาดีกว่า macro ในการกด ไม่นิ้วแล้ว กดบ่อยข้างหน้าอะไรเนี่ยมิดเบลดอ๋อโดโดเล็กสีม่วง แม่ก๊อตนะผมถ้าเป็นเวอร์ชั่นของพี่บอล gamerz FC ครับพี่ <laughs> เฮ้ย โอ้ตกใจหมดแม่ง airdrop ไปเรื่อยๆเรามาลุยกันในป่าไม้แดง ไอ้ข้างหน้านี่เราตีมันได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องลองดูนะผมกัดไปโอ้ได้อยู่นะผม ไอ้ตัวนี้นี่ไม่อันตรายเท่าไหร่ลองไฟดูนะผมไฟก็ตายเหมือนกัน ไฟนี่400,000นะผมแต่อาจจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ กัดไปเรื่อยๆสุดยอด วันนี้ไดโนเสาร์เกิดเยอะนะผม โชคดีหน่อย จะได้มันๆกันนะครับผม ไป ทำลายป่าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ มันสู้ไอ้พวกไดโนเสาร์จีนไม่ได้นะผม ของ mod จีนนี่โอ้โหคือแบบ ยิงทีนึงคือแบบป่าเรียบอ่ะ โอ้ตรงนี้ก็เรียบไปแล้วนะผมเพราะว่าจากคลิปที่แล้วนะผมน่าจะใช่นะที่ผมเอาเสือเทพมาเล่น <laughs> หายกันระนาวเลยทีเดียว แหม เหมือนแถวนี้จะไม่ค่อยมีตัวอะไรแล้วผมเดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า มีงูจระเข้มีหลายตัวอยู่ แหลกนิดนึงนะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม เพื่อทำให้ไดโนเสาร์มันเกิดเยอะๆนะผมจะได้มันนะเพราะว่าเครื่องผมไดโนเสาร์ไม่ค่อยจะเกิดนะผม ขออภัยจริงๆถ้าดูแล้วขัดตาไงก็ขออภัยด้วยข้างหน้าอะไรอยู่วะเนี่ย มิดเบลดอีกแล้ว อย่าไปยุ่งครับผม Emperor Dark Side กัดไฟครับผมไอ้จระเข้นี่มันทำอะไรอยู่เนี่ย กดตีเลยอะ เฮ้ยกด C เหมือนจะหินแตกด้วยป่ะเนี่ย ลองดู เออว่ะ กด C นะผมทำให้หินแตกด้วย เอาใหม่ดิ เออ หินแตกครับผมโอเค โอ้ยพอเข้าใกล้ตัวนี้แล้วมันแหลกจริงๆเลยจับพลังไฟไปดิ คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะผมประมาณ20กว่านาทีนะผมเหมือนคลิปที่แล้วนะ ถ้ามีเสียงคึกคักคึกคักก็ขออภัยนะผมเป็นหวัดนะผม ตอนเหลนลงคอครับผม เอ๊ะไดโนเสาร์ธาตุจัดแม่งเลย ผมอยากให้ตัวนี้มันอัพค่าพลังได้นี่มันจะโหดมากๆอย่างน้อยเอาแค่ damage อย่างเดียวอะไอตัวนี้คือโคตรโหดละ โอ้โหแถวนี้แม่งแหลกมากเลยป่าแม่งเยอะจัดไททันเลย ข้างหน้าลิงสู้ไม่ได้แน่นอน confirm เลยสีสันอย่างงี้ Chaos Wyvern ไหวปะวะไม่ไหวหรอกไปดีกว่า กัดไปเดี๋ยวเราออกจากป่าไม้แดงดีกว่านะผมมันแถวนี้แหลกมาก ไดโนเสาร์วัดจีนนี่ก็เกิดเยอะอยู่นะเนี่ย พ่นไฟแม่งเลยนะผมชอบท่าไฟว่ะ สีมันสวยดีอะ ไปเรื่อยๆคาโนไฟนี่ว่ะ พ่นไฟ เดี๋ยวมาดูตัวนี้โอ้ยมาเทพอย่าไปยุ่ง ไอตัวนี้นี่อันธพาลด้วยนะเนี่ย ถ้าเราอยู่ใกล้มันมันก็ตีเรานะผมไปครับผมเดี๋ยวมันตามเราชิบหาย สามเขาตัวนี้น่าจะกาก ได้อยู่ โอเคบอสอีกแล้ว อัลฟาสไปโน โอ้ยโคตรค้างโคตรแหลกครับผม ไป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  แถวนี้ไดโนเสาร์เทพเยอะเหลือเกิน อุ้ยเกือบโดนอ่ะเมื่อกี้ เราไปทางไหนต่อดีวะ จำทางไม่ได้แล้วเนี่ย ลองมามุมกล้องหน้าดูครับ กัดแบบมุมกล้องหน้า เหมือนจะช่วยลดอาการแหลกด้วยนะเนี่ย หรือเป็นเพราะว่าเราปาดอุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบนิ้วลั่น <laughs> เมื่อกี้ไอ้ครั้งที่แล้วเล่นเสือเทพไปนะผมมันติด เล่นเสือเทพนี่คือ กดยังไง ก็ฆ่าได้อะ คลิกค้างไปเลยนะผมตายเรียบ แต่ไดโนเสาร์เทพนี่มันเยอะจริงๆเว้ย ถ้าผมทำเป็นแบบว่า ARK เป็นแบบว่า ซีรีส์ ARK Forward นะผม จะมีคนดูกันปะวะ ไม่รู้คนจะดูหรือเปล่านะผม ไปเรื่อยๆนะผม เฮ้ย เราไป เกาะนรกเหมือนเราจะเพิ่งผ่านมาหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้แล้วผมขี้ลืมนะผม ไอตัวนี้คิงคองตัวนี้ไหวปะวะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าไหววะ มันดูหน้าตาโหดๆ ไปเหอะครับผม เดี๋ยวเราไปที่เมืองหิมะต่อข้างหน้านี่อะไรอีกเนี่ยโอ้โห เพียบเลยว่ะไดโนเสาร์เทพไปเหอะว่ะ <laughs> มีเสือเทพด้วยนะผมแต่ว่าไอตัวนี้เป็นรุ่นน้องของเสืออมตะนะ ไอตัวนี้ก็จะกากลงมาหน่อย กัดเรื่อยๆไอ้พาราเซอร์นี่มันรอดมาได้ไงเนี่ยพ่นไฟเลยนะผม เฮ้ยนี่ไฟติดจากตัวอะไรวะ ไปเรื่อยๆ ชื่อมันโคตรยาวเลยว่ะเดี๋ยวผมมาตั้งชื่อให้มันได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผม จะลองตั้งชื่อให้มันนะผม ได้ปะวะโอเคได้อยู่ผมตั้งว่าโดโดเล็กก็อตแล้วกันนะ เรียกง่ายดิโอเค ไปลุยโดโดเล็กก็อต พ่นไฟนะครับผม นี่ผมไม่ได้เรียกตามพี่บอลนะชื่อมันชื่อโดโดเล็กก็อตจริงๆนะผม ตอนผมจะเสกนะผมมันเขียนว่าโดโดเล็กก็อต โอเคไป ขี้บ่นเหลือเกินเนี่ยผม เมืองหิมะนี่จะแหลกเหมือนกันนะผมไดโนเสาร์ก็เยอะเหมือนกันนะ ไปเรื่อยๆอย่าลงน้ำไอ้ตัวนี้ลงน้ำโคตรช้าเฮ้ยนั่นมันเมกาพิเทคัสนี่หว่า กัดเบาๆนะผมเหมือนจะยังไม่ได้กัดเลยนะแค่ แบบว่าพงกหัวขึ้นแล้วก็ตายแล้ว พ่นไฟโอ้โหตายละนาวเลยทีเดียว บางตัวนี่ไดโนเสาร์เกิดเลเวลน้อยนะแต่นี่ใส่โคตรเยอะเลยนะไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ mod เพิ่มเลเวลอะ difficulty ผมใส่320มาเลยนะ บางตัวยังเลเวลน้อยอยู่เลยนะผม แต่แบทแอดนี่มันเกิดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย T-Rex เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย1,000ไอ้พวก T-Rex ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนี่เลเวลโคตรน้อยเลย กัดไปกัดไปกัดไปปิดกล้องไปเลยแหลก เอามุมกล้องหน้าบ้างนะผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำแล้วนะผม ผมจะไม่ไปทางนี้ ผมจะเปลี่ยนทาง ผมจะขึ้นบนเขาแทนดีกว่า ไม่งั้นนี่ว่ายน้ำนานนะผมเดี๋ยวต้องตัดยาวอีก ไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นทางขรุขระหน่อยนะผมไอตัวนี้โหดไหมเนี่ยไม่โหด เฮ้ยโอ้โหเกือบ แม่งไอตัวนี้โหด ราชาแมมมอสนะผมชื่อมันชื่อคิงแมมมอสไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูเลย มิดคิงแมมมอสเลือด600 ล้าน มีหรือที่เราจะสู้กับมันได้นะผม <laughs> damage แค่10 ล้านโดนสะท้อน damage ทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย ไปเรื่อย ข้างหน้าแรดแรดตัวนี้ไม่โหด พ่นไฟได้ กัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปจนถึงทุ่งโล่งนะผมของ เราจะไปฝั่งนู้นนะผมมันจะเป็นทุ่งโล่งของ แถบเมืองหิมะ เดี๋ยวเราก็จะหยุดที่ตรงนั้นนะผมแล้วก็จัดแมตช์มันๆนะผม ที่ตรงนั้นเลยนะผม ตรงนี้โคตรเยอะนะผมแวะสักนิดนึงนะผม ไปช้างแมมมอส แม่ไดโนเสาร์เกิดเยอะนะเนี่ยวันนี้โอ้ยเอ้ยเอ้า ตายห่าเลยครับผมโดนอะไรวะ อ๋อน่าจะลิงไอตัวนี้ว่ะ ไอแม่งเอ้ยโคตรสวยเลย มันตัวเล็กอะแล้วเรามองไม่เห็นนะผม ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราเสกตัวใหม่มานะผมโอเค ตัดไปตอนที่เสกมาเลย โอเคครับผมตัวใหม่มาแล้วนะผมตอนนี้ผมเรียกเลเวล 10,000 มาเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้เลเวลแค่1,000นะผม เรียกมา10 เท่าเลยนะผม ไอลิงตัวนี้นี่อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดแม่งโหดเหลือเกินเนี่ย ผมไม่กล้าตีมันไป ไอตัวนี้โหด แม่เมื่อกี้ผมไม่เห็นด้วย มันตัวเล็กอะแล้วมันแบบมองยากอะสีขาวๆแล้วมันกลมกลืนกับหิมะด้วย แม่ เดี๋ยวผมปรับเวลาหน่อยดีกว่าเหมือนมันจะ เริ่มมืดแล้วนะครับผม ขอวิลาด เอ้ยขอวิลาดเลยเหรอขออนุญาตปรับเวลานะครับผม แม่งมืดกว่าเดิมอีก ตรงนี้อะไรเนี่ย Prime Alpha Mammoth นะครับผม เจอได้ทั่วไปนะครับผมไอ้ใครตีกูเนี่ย ไม่น่าเชื่อไดโนเสาร์ธรรมดาตีเราโดนนะผม โอเคครับผมตอนนี้เราใกล้มาถึงครึ่งโลกแล้วนะ ขออภัยด้วยนะผมต้องตัดเพราะว่าเมื่อกี้มันค้างเพราะอะไรก็ไม่รู้นะผมค้างโคตรนานนะผม เกือบ10 นาทีได้นะผมตัดเลยนะผม แม่ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม กัดนะผมกัดไปกัดไปเฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไร น่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์ที่แบบว่าสะท้อน damage นะพวกเคนโทซอรัส เดี๋ยวลองเคลียร์อีกสักนิดนึงนะถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเราจะ จัดศึกมาเลยนะผม สาดโอ้โห ดู damage ที่ขึ้นสิ น่าจะปลาตรงบ่อนี่โคตรเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้สักชุดหนึ่งดีกว่าไอตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย น่าจะ raptor ธาตุไฟ ใช่ปะวะไม่ใช่ดิ ลองพ่นแบบว่าขึ้นฟ้าได้ไหมพ่นได้ด้วยนะผมแต่มันกระจุยกระจายไปหมด เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งฆ่าไปนี่มาเกิดอีกแล้วนะเคนโทซอรัสจัดไปนะผม โอเคผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วล่ะเอ้ยยังไม่เคลียร์อีกเนี่ยแม่งเกิดเรื่อยๆอ่ะอีกสักนิดนึง แวะแจกไอ้นกตัวนี้มึงร่อนได้ไงมึงต้องตาย โอเคก็น่าจะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เดี๋ยวไปเจอกันแมตช์มันๆท้ายคลิปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมแมตช์แรกก็เอาเหมือนตอนที่เสือเราเจอเลยนะครับผม Prime Alpha T-Rex นะผมเลเวล900,000นะผมเอา1 ล้านก็ได้เพราะว่า ผมเรียก9999มานะผม เหลืออีก1เลเวลก็1 ล้านละแต่เดินอืดกันเลยทีเดียวนะผมโดนพลังเอาไปไม่รู้ว่าจะกัดนานหรือเปล่า อุ้ยกัดแรงอยู่นั่นแหละโอเคเลเวล 10,000นะผมกัดแรงครับผม ลองท่าไฟดูดิจัดเข้าไปโอ้โหไฟแรงกว่าว่ะ จัดไฟให้มันไปครับผม เฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะลองเลเวล10 ล้านนะผม อันนี้กี่ ไม่ต้องตัดเรียกให้ดูเลยนะผม พามาฟาทีเล็ก10 ล้านนะผม10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10นะผม แล้วก็10ตัวไปเลย เอ้าเฮ้ยผมกดผิดนี่หว่าเป็น19ตัวไม่เป็นไร ตัด อ๋อไม่ต้องตัดละ แม่งมาไวอยู่นะผม20ตัวมา อุ้ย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 ตีไม่เข้าครับผมงั้นเรากัดคืนบ้าง เป็นอะไรบ้างเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรอะไรเลยว่ะเฮ้ย งั้นพ่นไฟดูนะผม โอ้โหไฟโคตรแรงเลย อ๋อมันจะมีเป็นพลังไฟอัปเดตนะผมก็คือ มันจะอยู่ประมาณ1วิมั้ง เนี่ยเลือดลดโคตรไวเลยนะครับผม โอเคมึงมาเลยไอตัวที่เหลือเนี่ยตายกันหมด เรียบร้อยครับผม ก็ นับรวมเป็นแมตช์แรกก็แล้วกันนะครับผมไอ2ตัวนี้ ก็ถือว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่2เลยนะครับผมเอานี้ ลิ้นพันอีกแล้ว คลิปนี้ครับผมเอา3แมตช์พอเดี๋ยวคลิปนานโอเคไปลุยกันเลย โอเคครับผมแมตช์ที่2นะครับผม ก็เป็นพีมอดิอุสกับลาฟุตนะครับผม อย่างละตัวนะเลเวล100 ล้าน2ตัวนะครับผมผมรู้ว่ามันตีเราไม่เข้าหรอก แต่ว่าเราจะมาดูว่ามันจะตีเนี่ยเราอะ เอ้ยเราจะตีมันอะนานแค่ไหนนะครับผม ข้างหลังนี่มาเกิดอีกแล้วนะครับผม นี่ผมไม่ได้ใช้คำสั่งหยุดมันนะมันหยุดของมันเองนะผมเดี๋ยวผมจะเปิดมันด้วยท่าไฟนะ เลือดมันประมาณ น่าจะประมาณสัก ล้านล้านมั้งไม่รู้ จัดพลังไฟไปก่อนเอาไอ้ลาฟุตก่อนเลยครับผมลาฟุตอยู่ใกล้ๆตีเข้าปะวะ โอ้โหตีไม่ค่อยเข้าต้องพลังไฟแล้วล่ะ พลังไฟแรงสุด พีมอดิอุสก็โดนนะครับผม ดูที่ใครจะตายก่อน แลกไฟไปเลยครับผม โอ้พีมอดิอุสตายไปก่อนนะผมแล้วก็ลาฟุตตามกันไป ถือว่าไอ้ตัวนี้นี่มีความโหดอยู่ในตัวพอสมควรนะครับผม แล้วก็ผมเปลี่ยนละจาก3แมตช์เดี๋ยวผมเพิ่มให้เป็น4แมตช์ไปเลยนะครับผม โอเค แมตช์นี้ก็ค่อนข้างชิลนะครับผมตีแป๊บเดียว ก็เดี๋ยวไปลุยกันแมตช์ที่3กันเลยนะครับผมไปลุยกันเลยโอเคครับผมแมตช์ที่3นะครับผม วอร์ชีฟนะครับผมเลเวล100 ล้านนะครับผม1ตัวพอแล้วนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเพลงมันจะดังนะครับผมตอนฆ่าได้นะครับผมเดี๋ยวหูจะแตกกันนะครับผม เลือดมันอยู่ประมาณ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันแต่ว่ามันกำลังตีเรารัวๆอยู่ พลังไฟแบบระยะไกลมันประมาณ1 ล้าน มาพร้อมยัง เราก็มีพลังสะท้อนเหมือนกันนะสะท้อนไป 350,000 เดี๋ยวจะเข้าคุกวงในแล้วนะ กัดครับผม ไม่เป็นอะไรครับผมต้องพลังไฟอย่างเดียวแล้วครับผม โคตรแรงว่ะ กด C ก็แรงว่ะเฮ้ย กด C เหมือนจะแรงกว่าว่ะ กด C ที่ขวานะผมแรง มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ตายครับผม ช็อตนี้เพลงจะดังมากนะครับผม ใครที่เปิดเสียงแบบว่าดังๆให้ลดเสียงเดี๋ยวนี้นะครับผม ดังมากๆ ตัดไปตอนเพลงจบครับผม โอเคครับ เพลงจบไปที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าโอ้แทบแตกกันเลยทีเดียว นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ย โอเค ก็ ไม่เดี๋ยวผมลืมว่ะ ครบยังวะ โอเคครับผมก็แบบสุดท้ายนะผมจะเป็นช้างแมมมอสนะครับผม The Mighty Mammoth เป็นของ mod มันเองเลยนะครับผม ก็โคตรกากเลยนะครับพลังผมคิดว่าจะโหดนะเนี่ยแป๊บเดียวจะสลบแล้วค่าสลบขึ้นเป็น 5,000 ล้านละ งั้นผมว่าผมตีทีเดียวเนี่ยตายแน่นอน พ่นไฟแม่งเลยนะผม ไม่ตายด้วย ดูดิมันจะตีเราโดนไหม เอื้อตาย <laughs> โอ้โหโคตรกระจอกเลยว่ะ เฮ้ยแมตช์สุดท้ายแม่งผิดหวังว่ะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะผมก็เดี๋ยวคลิปจะยาวนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ จบแค่นี้พอนะผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ